ก็เที่ยงครึ่งพอดีนะคะ เขาเรียนเธอเที่ยงครึ่งนะคะเท่ากับ สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ กินมาแบบ
เออ
กิน
ถ้ามีคนหนึ่งขอมาอีกเป็นเลขสิ
กิน บะหมี่บ่แม่นบะหมี่สิ
ตับปันด้วย
กินเป็นเส้นมาม่า สรุปเลยเป็นเส้นไว้ๆค่ะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ อยากกินบะหมี่แต่ได้เส้นหมี่
แล้วบอกเจอีคิวอยากเขากล่องอ่ะเออไง
สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ กินมาม่า
สระโอ
แต่ดีอยู่ค่ะอยู่กับเด็กหน่อยปหนึ่งน่ารักใช่ไหมน่ารัก กล้องไม่เต็มหรอกกล้องคุณครูเมมเยอะแยะ มาได้ค่ะ กินข้าวกับปหนึ่ง แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
บ่ายโมงทุกหนูไม่ได้กินได้แหละครับครูกินกับตอนเที่ยงครับเท่านั้นไงเหรอครับ
สระอาลูกเหมือนกันเลยลูก ตัวนี้กับตัวนี้เขียนเหมือนกัน เอาตัวนี้มาเขียนข้างบนอีก
บ่ายโมงทุกหนูไม่ได้กินได้แหละครับครูกินกับตอนเที่ยงครับเท่านั้นไงเหรอครับ
สระอาลูก เส้นหมี่นะคะ
อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ
เขียน กล้องไม่เต็มหรอกกล้องคุณครูเมมเยอะแยะ มาได้ค่ะ กินข้าวกับปหนึ่ง แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตาสีม่วงน่ารักนะคะ
สวยค่ะ
นารันไปยืนให้
ยืนเข้ากล้อง
นารัน
อย่างให้เธอแล้ว
หน่อย
บ่ได้กินข้าวกับเฝ้ามากินในห้องเลยล่ะ ดีแต่ว่าเด็กน้อยแบบ กิน
ถ้ามีคนหนึ่งขอมาอีกเป็นเลขสิ
กิน บะหมี่บ่แม่นบะหมี่สิ
ตับปันด้วย
กินแบบ กิน
ถ้ามีคนหนึ่งขอมาอีกเป็นเลขสิ
กิน บะหมี่บ่แม่นบะหมี่สิ
ตับปันด้วย
กิน
อ้อนาวินน้อย อย่างนี้นะครับ
อืม เขียน กล้องไม่เต็มหรอกกล้องคุณครูเมมเยอะแยะ มาได้ค่ะ กินข้าวกับปหนึ่ง
แล้วก็เจ็ด
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บเหมือนกันเลยลูก ตัวนี้กับตัวนี้เขียนเหมือนกัน เอาตัวนี้มาเขียนข้างบนอีก
คุณเป็นของกล่องของครูปะ
อีคิวอยากเข้ากล้อง เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆเข้ากล้อง เพราะว่าคุณครูห้าเพิ่งเข้าหอดโรงเรียน ไปเฮ็ดกุญแจรถค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วน บ่เฮ็ดกับบ่ได้ค่ะ บ่ทำกับบ่ได้เพราะว่าเราเป็นเส้นมาม่า สรุปแล้วเป็นเส้นไว้ๆค่ะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ อยากกินบะหมี่แต่ได้เส้นหมี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตาสีม่วงน่ารักนะคะ
สวยค่ะ
นารันไปยืนให้
ยืนเข้ากล้อง
นารัน
สตาร์ทบ่ติดเลย นะคะ ทีนี้ก็มาถึงชั้นเรียนก็เที่ยงครึ่งพอดีนะคะ เขาเรียนเธอเที่ยงครึ่งนะคะเท่ากับ ในความฝ่าวนะคะหยิบหยิบหยิบอย่างเดียว
โอ้ อ่าน โอ้ อ่าน โอ้
ค่ะ
ไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะไม่ได้ ผมทำเสร็จแล้ว
แค่นี้เด้อค่ะ
ได้ สระโอ
แต่ดีอยู่ค่ะอยู่กับเด็กหน่อยปหนึ่งน่ารักใช่ไหมน่ารักนี่แหละค่ะชีวิตครูปหนึ่ง
โอ้ครับอย่างนี้เหรอ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว บ่ได้กินข้าวกับเฝ้ามากินในห้องเลยล่ะ ดีแต่ว่าเด็กน้อยแอบ กิน
ถ้ามีคนเขามาอีกเป็นเลขสิ
กิน บะหมี่บ่แม่นบะหมี่สิ
ตับปันด้วย
กินค่ะ
ไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะไม่ได้ผมทำเสร็จแล้ว
แค่นี้เด้อค่ะ
ได้
เหมือนกันเลยลูก ตัวนี้กับตัวนี้เขียนเหมือนกัน เอาตัวนี้มาเขียนข้างบนอีก
ถึงเขาฟังแล้ว ไปนะ
อ่ะทำเลยค่ะทำเลยลูกทำเลย
ถึงเขาฟังแล้ว ไปนะ
อ่ะทำเลยค่ะทำเลยลูกทำเลย โอเค สวยเขียนชื่อครับ
อีชิวา
เมนูเร่งด่วน คือเมนูมาม่า แวะเซเว่นนะคะแล้วก็ซื้อมาม่านะคะ ห้ามหิว อยากเข้ากล้องได้นี่
โอ้นาวินน้อย
ค่ะ
ไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
แค่นี้เด้อค่ะ
ได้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 
อยากเข้ากล้องได้นี่ นี่แหละค่ะ ชีวิตครู ป.1 เป็นทุก อีคิวอยากเข้ากล้อง เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆเข้ากล้อง เพราะว่าคุณครูค่ะ
ไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
แค่นี้เด้อค่ะ
ได้ได้ได้
เส้นหมี่นะคะ
ไปนะ
อ่ะ ทำเลยค่ะ ทำเลยลูก ทำเลย เมนูเร่งด่วน คือเมนูมาม่า แวะเซเว่นนะคะ แล้วก็ซื้อมาม่านะคะ ห้ามหิว เส้นหมี่นะคะ เมนูเร่งด่วน คือเมนูมาม่า แวะเซเว่นนะคะ แล้วก็ซื้อมาม่านะคะ ห้ามหิว กล้องไม่เต็มหรอก กล้องคุณครูเมมเยอะแยะ มาได้ค่ะ กินข้าวกับ ป.1 แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ อีคิวอยากเข้ากล้อง เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆเข้ากล้อง เพราะว่าคุณครู อย่างให้เธอแล้ว บ่ได้กินข้าวก็ฟ้าวมากินในห้องนี่แหละ ดีแต่ว่าเด็กน้อย สวัสดีค่ะ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนะคะ กินมาม่า แต่ดีอยู่ค่ะ อยู่กับเด็กน้อย ป.1 น่ารัก ใช่ไหม น่ารักค่ะ
ไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
แค่นี้เด้อค่ะ
ได้ได้ได้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูค่ะ ตาสีม่วงน่ารักนะคะ
สวยค่ะ
นารันไปยืนให้
ยืนเข้ากล้อง
นารันไป แล้วบอกเลยอีคิวอยากเข้ากล้องอ่ะ
สตาร์ทบ่ติดเลยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงชั้นเรียนก็เที่ยงครึ่งพอดีนะคะ เข้าเรียนเที่ยงครึ่งนะคะ เฮากะ อีคิวอยากเข้ากล้อง เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆเข้ากล้อง เพราะว่าคุณครู โอเค สวย เขียนชื่อครับ
อีคิว
แซ่บ กิน
ถ้ามีคนหนึ่งเข้ามาอีกเป็นเลข 10
กิน บะหมี่ บ่แม่นบะหมี่สิ
ตับปันด้วย
กิน กล้องไม่เต็มหรอก กล้องคุณครูเมมเยอะแยะ มาได้ค่ะ กินข้าวกับ ป.1 แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ กิน
ถ้ามีคนหนึ่งเข้ามาอีกเป็นเลข 10
กิน บะหมี่ บ่แม่นบะหมี่สิ
ตับปันด้วย
กิน
สระโอ
แต่ดีอยู่ค่ะ อยู่กับเด็กน้อย ป.1 น่ารัก ใช่ไหมนารา หายหวัดแล้ว
แต่ต้องเข้าทีละคน แต่ต้องเข้าทีละคนนะ เข้าหลายคนก็ได้นะ
เข้า 10 คนก็ได้ตัว
อ่ะ ทำงานให้เสร็จลูก ทำงานให้เสร็จ
พอดี
อ่ะ กินอ่างเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยอิ่มแล้วค่ะ แต่คุณครูทันได้กินเด้อค่ะ กินข้าวบ่ายโมง บ่าย
ใช่